สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Demedia นะครับสำหรับใครที่จะฝากเงินนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เราก็พยายามคิดไตร่ตรองก่อนที่จะลงทุนนะครับ อ่ะในส่วนของใครที่เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของกระเป๋านะครับ เข้าในส่วนของฝากเงินนะครับ ก็กดฝากตรงนี้นะครับ กดเซฟรูปนะครับ อ่ะแล้วก็ดาวน์โหลดไปนะครับ เวลาเราไปจ่ายเรียบร้อยเราก็พยายามเช็คตรงนี้นะครับ แต่ถ้าในส่วนของกสิกรไทยเนี่ยมันจะขึ้น Demedia Make เอ่อ D-Maker Media เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเอ่อกรุงไทยหรือว่าไทยพาณิชย์มันจะขึ้นแค่ K K Plus Shop นะครับ แล้วก็เราดูเลขอ้างอิงนะครับ ว่ามันตรงไหม แล้วก็กดนี่ครับตั้งค่าไทยนะครับ เราฝากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปหยุดดูตรงนี้นะ สมมุติ แปดร้อย เนี่ย แล้วก็ดูนะครับ ใส่จำนวนเงินนะครับ อันนี้เนี่ยใส่สมมุติ แปดร้อย เติมตรงนี้นะครับ แล้วก็จำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ใส่รูปนะครับ เอารูปมาใส่นะ แล้วก็กดยืนยันฝากนะครับ ก็รอประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่เงินจะได้เข้านะ แล้วก็ในส่วนของการอัพ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็เข้ามาหน้า วี ไอ พี ก่อน นี่มันจะมีให้อัปเกรดตรงนี้นะครับ อ่ะ อัปเกรดสำหรับใครที่ จะอัปเกรดเนี่ย สมมติอันนี้ผมขั้นต่อไปมันต้องเป็น silver นะครับ แต่ถ้าเป็นบอลเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะครับ เงินเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ว่าเรามีเท่าไหร่นะ ก็คือมันรวมในบัญชีนะครับ แต่ว่าเขาจะแจกให้เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปคำนวณดูนะครับว่าเราต้องเติมเท่าไหร่นะ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆเนี่ย ผมแนะนำให้ สามสิบ บาทอย่าเพิ่งถอนนะ ให้ถอนประมาณร้อยหนึ่ง สองร้อย แล้วค่อยถอนนะครับ เพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยมันถอน ห้าร้อย นะครับ สำหรับการเติมเงินเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะ เราก็ลองตัดสินใจดีๆนะครับ สำหรับคนที่เล่นเนี่ยอย่าลืมรับตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะมีภารกิจของขวัญนะ ของขวัญตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีให้เช็คอินตรงนี้รับอีกหนึ่งบาทนะ วันหนึ่งเราจะได้ ถ้าเราไม่ได้สมัคร วี ไอ พี นะครับ มันจะได้วันละสิบบาทนะ แต่ถ้าใครที่เล่น ยังไม่อยากเสี่ยงอะไรเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นฟรีไปก่อนครับ เล่นไปเรื่อยนะ สมมติเราเล่นไปเนี่ย ถ้าถอนครั้งที่สองก็ใช้เวลา ห้าสิบ วันนะครับ เพราะว่าได้วันละสิบบาทก็ไม่เสียหายอะไรนะ ก็หนึ่งเดือนกับยี่สิบวันนะครับ ห้าร้อยก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเติมเนี่ย ก็ใช้เวลา ยี่สิบ วันนะครับ แต่ว่าเงินหลักพันเลยนะ ก็ถือว่า เยอะนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ